เอโซฟามาส่งค่ะ เชิญค่ะ โอเคเอาเข้ามาได้เลย ของเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งที่คอนโด อันนี้เราถอดขาเข้ามานะคะ เพราะว่าประตูคอนโดของเรามันเล็กเนาะเข้าไม่ได้ เดี๋ยวแกะแล้วจัดวางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูว่ามันจะสวยแค่ไหน ด้านหลังอิงปรับลงได้นะคะ3ระดับโอเคเราเลื่อนมาข้างหน้านี้นะ แล้วก็โยก ปล่อยลากไปค่ะ ก็จะเป็นเตียงนะคะแซง เราจะปรับขึ้นก็โอเคหมอนใหญ่2ใบนะจ๊ะ นุ่มค่ะแน่นแล้วก็แข็งแรงมากเลยตัวนี้ก็เป็น JU นะคะหนัง JU ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ